มีความเชื่อผิดๆอยู่อันนึงละกัน ดูแต่ ranking ของมหาลัย พี่เจสอยากให้น้องๆฟังตัวเคล็ดลับหรือ criteria ในการจัดจะเลือกยังไง แล้วไปจัด ranking ของเราเองนะคะ 4 เทคนิคในการเลือกโรงเรียนดูอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยนะคะ อยากให้น้องดูเรื่องความเหมาะสมในเรื่องของงานนะคะ เราถามก่อนเลยว่าเป้าหมายในการทำงานเนี่ยคืออะไร เป้าหมาย short term long term คืออะไร เราจะได้มองได้ว่ามหาลัยไหน แต่ละสายงานเนี่ยมีโรงเรียนไหนที่โดดเด่นมีจุดแข็งที่ support ตรงนี้ มุมที่ 2 ค่ะ ก็คือ location นะคะ บางคนชอบอยู่ใน vibe ที่มีความเป็นเมืองมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นอีกสายหนึ่งก็คือเป็นสายแบบชอบกิจกรรม outdoor activity นะคะ ก็อาจจะไปดูมหาลัยที่อยู่ในโซนที่เป็นเหมือนแบบออกจาก urban นิดนึง อยู่ใน campus town ก็ได้นะคะ จากหอพักอพาร์ตเมนต์เราเนี่ยสามารถเดินไปช้อปปิ้งแล้วก็เดินไปเรียนได้เลยนะคะ ไม่เกินแบบ 15 นาทีแบบเนี้ยบางคนก็อาจจะชอบสไตล์แบบนั้น แล้วก็ในมุมที่ 3 ที่อยากให้มองและสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือ cultural fit character fit นะคะว่าดูแล้วคือ character เนี่ยมันใช่เราหรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราไปเรียนปีหรือ 2 ปีเราไปใช้เวลาอยู่ตรงนั้นตั้งนาน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มเพื่อนกลุ่ม network alumni ตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่เราจะเรียกว่าสร้างเป็น lifelong friendship ไปเลยนะคะ ข้อที่ 4 ก็คืออยากให้น้องดูในเรื่องของชื่อเสียงของมหาลัยด้วยอ้าวย้อนแย้งกับที่พี่เจสบอกหรือเปล่า ตอนแรกบอกมาให้ดู ranking ตอนนี้บอกให้ดูชื่อเสียง พี่เจสมองในมุมที่ว่าเป็น branding ละกันของมหาลัย network ของมหาลัยนี้ในงานตรงนี้มันจะช่วยส่งเสริมเรามากน้อยแค่ไหน ในบางประเทศบางมหาลัยอาจจะดังแต่ละที่ไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้แหละก็จึงเป็น 4 อย่างที่อยากให้น้องๆดู แล้ว 4 เรื่องนี้น้องๆถามว่าจะหายังไงนะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยไปฟังหรือไปคุยหรือฟัง alumni ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน นักเรียนปัจจุบันเล่าประสบการณ์เหล่านี้นะคะ
คุยฟรี consultation call ได้กับ Mission Top U ค่ะ เข้าไปใน Website เราได้เลยนะคะ www.missiontopu และในมุมขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มให้กด free consultation ลองแชร์โปรไฟล์น้องๆมา เราจะลองรีวิวโปรไฟล์น้องแล้วก็แชร์ให้ได้ค่ะว่าโปรแกรมไหนที่เหมาะกับน้อง